ครับ สวัสดีครับ ก็ช่องเกษตรพอเพียงเนาะครับ นี่ครับ ก็คลิปนี้ก็สิมาเว้าถึงไอ้หว่านข้าวเนาะครับ หว่านข้าวก็ปกติคลิปนี้ต้องเฮ็ดแต่โดนๆแล้วเนาะครับ เฮ็ดตั้งแต่พฤษภาพุ้นครับ เฮ็ดเมษาพฤษภาพุ้น แต่พอดีคือมันบ่มีเวลาครับ นี่ก็ยากถอนมันนี่ครับ ถอนมันในนา มันในนานี่ก็ได้ไร่ละตันครึ่งครับนี่ นี่ครับ ปลูก 7 ไร่ครับ ปลูก 7 ไร่ได้ 10 ตันนะครับ นี่สรุปมันในนาผมปลูก 10 ไร่ได้ 10 เอ้ย ปลูก 7 ไร่ได้ 10 ตันนะครับ นี่ครับ ถอนไปแล้วครับนี่ เห็นบ่ ต้นยังอยู่ ยังบ่ทันแห้งเลยครับ ต้น นี่กะไถฮุดไว้แล้วครับ กะมาเว้าถึงหว่านข้าว หว่านช่วงใดดีเนาะครับ นี่ครับ กะเฮากะเบิ่งสภาพนาเนาะครับ ถ้าเกิดเป็นนาโนน นี่ครับ นาโนน ถ้าเกิดนาโนนเฮาก็บ่ต้องฟ้าวครับ นี่ผมบ่ทันได้หว่านนะครับ นี่เห็นบ่ครับ กะสิรอสิ้นเดือนนะครับ สิ้นเดือนมิถุนายนนี่ กะจั่งสิหว่านนะครับ นี่สามสี่นานี่สิเป็นแบบเดียวกันซุปีครับนี่ กะสังเกตเบิ่งนาทางนั้นครับ นั่น ผากทางไปนะ ผากต้นยูคาหม่องหั้นไปกะหว่านหมดครับนั่น ห้าหกเจ้าเฮียงแถวกันไปพุ้นนะ หว่านหมดแล้วครับ แล้วกะอีกฝั่งหนึ่งพุ้นครับ หว่านหมดละทางพุ้นนะครับ หว่านจนงอกหมดแล้วครับนั่น ไอ้ที่เห็นเป็นดินน่ะ หม่องกกไม้สูงๆน่ะกะเพิ่นหว่านจนมันเริ่มเป็นต้นน้อยๆขึ้นแล้วครับ แต่ว่ามันสิมายังอยู่สามสี่นาหม่องนี้ทุกปีเลยครับ กะเขาเจ้าก็ว่า บ่หว่านตอนนี้เสียใจเด้อ เพิ่นว่า ปีกาย <laughs> ปีที่แล้วเพิ่นเว้านะ คันบ่หว่านตอนนี้เสียใจเด้อครับ เพิ่นว่า กะบ่ฟังครับ บ่ฟังเพิ่น กะสิลอยเอาทีหลังหมู่ซุปีครับ แต่ว่าปีกายนะผมเฮ็ดทีหลังหมู่ แต่ว่าข้าวงามกว่าเขาเจ้าที่หว่านก่อนเด้ครับ งามกว่าแซงเลยครับ นี่ กะรอติดตามเบิ่งเด้อครับ นี่ เดี๋ยวเขา นั่นครับ จำหม่องหั้นไว้เด้อครับ จำนาแถวนั้นไว้ กะเพิ่นเฮ็ดก่อนแล้วกะสิรอเบิ่งนาผมหม่องนี้เด้อครับ ที่เฮ็ดทีหลัง ปีกายนะ นาผมแซงนะครับ งามกว่า กะรอถ้าเบิ่งปีนี้ครับว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะครับ นี่ครับ ถามว่าหว่านช่วงใด มันก็ตอบบ่ได้เนาะครับ เพราะว่านาแต่ละพื้นที่มันบ่คือกันเนาะครับ แต่ว่าสำหรับนาโนน นาโนนที่น้ำบ่มีง่ายนี่ ผมสิหว่านช่วงนี้ล่ะครับ ช่วงประมาณนี้ล่ะ ประมาณไอ้ปลายๆเดือนมิถุนายนนี่นะครับ ผมสิหว่านช่วงนี้ซุปีเลย แต่ว่าถ้านามีน้ำเร็วเขาก็หว่านแต่โดนๆพุ้นครับ แต่ว่านามีน้ำช้าเป็น แล้วมันเป็นดินทรายครับนี่ ดินน้ำบ่อยู่นะครับ กะข้างล่างมันบ่ได้เป็นหินครับ มันเป็นทรายลงลึกไปเลยนะครับ แต่คันข้างล่างเป็นหินนี่ ต่อให้เป็นทรายจั่งซี้น้ำมันก็อยู่เด้ครับ แต่ตัวนี้มันบ่เป็นหินครับ มันเป็นทรายล้วนเลย นี่ครับ ขุดสระ สระก็ยังพังครับ ก็บ่ต้องฟ้าวนะครับ ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ มาเว้าถึง หว่านข้าวเนาะครับนี่ ตัวนี้ก็เป็นนาของเอื้อยนะครับ ส่วนนั่นโตไปติดป่ายูคายาวลงไปพุ้นก็เป็นของอ้าย แล้วก็โตพาดคันนาโตข้างหน้าน่ะ ไปพุ้นก็เป็นของลุงนะครับ สามสี่นา ส่วนโตนี้เป็นของผม นี่ครับ นี่ ตัวนี้เป็นของผม บ่แม่นของผมผู้เดียวนะครับ เป็นของพ่อผม แต่ว่าเฮ็ดนำกันนี่ ก็สามสี่นานี่สิบ่คือหมู่ซุปีครับ สิเฮ็ดทีหลังหมู่เขาซุปีนะครับ สิบ่ฟ้าวนะครับ ก็ผลที่ออกมาแต่ละปีก็ปรากฏว่า ได้ผลงาม งามกว่าของเขาเจ้าที่หว่านก่อนนะครับ ของเขาเจ้าหว่านจนว่ามันสิหน้าแข้งแล้วครับ ถึงหน้าแข้งแล้วนั่นครับ นั่น นาแถวนั้นหว่านจนถึงหน้าแข้งแล้ว แต่ว่านาหม่องนี้ยังบ่ทันได้หว่านเลยครับนี่ <laughs> เพิ่งถอนมันออก เห็นบ่ครับ ต้นมันก็ยังอยู่ นี่ครับ ต้นมันก็ยังอยู่อยู่ ก็บ่ฟ้าวเนาะครับ ก็สังเกตเบิ่งฝน ฟ้าฝนนำเนาะครับ ว่ามันเป็นจั่งใดก็ อันนี้ครับ นาผมก็อยู่ติดป่ายูคา นี่หลายคนเพิ่นก็ว่า ไอ้ต้นยูคามันอยู่ในนาจั่งซี้ มันเฮ็ดข้าวบ่เป็นเด้ เพิ่นว่า แต่ว่าปีที่แล้วผมถ่ายให้เบิ่งอยู่เนาะครับ ว่ามันบ่เกี่ยวเนาะครับ สำคัญอย่างเดียวคือ นี่ครับ เฮาปลูกนี่ให้ตะเว็น สมมุติว่าตะเว็นมันแล่นข้ามหัวเฮาไปจั่งซี้ครับ อย่าให้มันขวางเนาะครับ อย่าให้แถวมันขวาง นี่ครับ เฮ็ดจั่งซี้ครับ เดี๋ยวนี้สิให้เบิ่ง นี่ครับ ให้ร่องมันไปตามดวงอาทิตย์เนาะครับ นี่ พุ้นคือเว็นตกเนาะครับ นั่น ข้างหลังผมคือเว็นออก นี่ครับ ให้เฮ็ดไปลักษณะนี้ครับ นี่ตัวนี้ก็ปลูกมัน ลองเอามันมาเสียบเบิ่งครับ จักสิเป็นบ่เป็นก็บ่ฮู้ครับนี่ <laughs> ต้นมันมันอ่อนโพดครับ แต่ว่าก็งอกขึ้นมาแน่แล้วครับนี่ นี่ครับ แต่ว่ามันก็เกิดบ่หมดซุต้นเนาะครับ เพราะว่ามันแล้งแฮง นี่ครับ มันร้อน อากาศมันร้อนแฮง นี่ก็เบิ่งยูคาครับ ยูคาไอ้ 3 เดือนนิดๆ เนาะครับ 3 เดือนนิดๆ เดี๋ยวย่างเบิ่งป่ายูคามั่งก็ได้ครับนี่ ก็หม่องผมอยู่นี่คือ <coughs> โอ้ย ขออภัยครับ <coughs> ก็เป็นจังหวัดศรีสะเกษเนาะครับ เป็นจังหวัดศรีสะเกษ นี่ครับ นี่ครับ ไอ้ยูคาอายุ 3 เดือนนิดๆ 3 เดือนกว่านะครับ เดี๋ยวใส่เบิ่งแต่ละเหง้าครับ ส่ำด้าม นี่ครับ เบิ่งความใหญ่ 3 เดือนกว่าได้นี่ครับ เบิ่งเดียวต้น เบิ่งต้นครับ นี่ครับ ต้นนี้ K62 เบิ่งขนาดต้นของ K62 ครับ โอ้ บ่ธรรมดาคือกันครับ บ่ธรรมดา เบิ่งใหญ่ครับนี่ แล้วเบิ่งต้นนี้ครับ ไอ้ HC ครับ ต้นนี้พันธุ์ HC โอ้ สูงสิฮอด 4 เมตรแล้วครับ ไอ้ผมถ่ายหว่างหั้นนะ ที่ให้เบิ่งหว่างหั้นนะ มันสูงแค่ 2 เมตรกว่าถึง 3 เมตรเนาะครับ แต่มาเบิ่งตอนนี้มันเกือบ 4 เมตรแล้วครับนี่ สูงเร็วแฮงครับ นี่ครับ มันกะยูคาพันธุ์ใดมันกะใหญ่หมดเนาะครับ มันขึ้นอยู่กับการดูแลเฮานะครับ นี่ไถ ผมไถตลอดเด้ครับนี่ ไอ้ร่องนี่สังเกตเบิ่งฮากมันสิขาด เห็นบ่ครับ นี่ฮากมันขาด มันก็เลยเฮ็ดให้ไอ้อันนั้นเนาะครับ เฮ็ดให้ใหญ่เร็วนะครับ เบิ่งเดียวครับ นี่ครับ แต่งกิ่งกะบ่ได้กำหนดเลยครับ ว่าต้องเอาไว้จักต้นจักต้น บ่ได้กำหนด คือมันใหญ่จักต้นก็เอาไว้ส่ำนั้นเลยครับ มันใหญ่ 10 ต้นก็เอาไว้ 10 ต้นเลยครับ นี่ครับ บ่ได้เลือกว่าต้องให้ได้สามต้น ต้องให้ได้สี่ต้น ห้ามเกินเท่านั้น ห้ามต่ำกว่าเท่านี้ บ่ได้กำหนดครับ คือมันมีต้นใหญ่ เฮาก็แนมเบิ่งนะครับ ตอนเฮาแต่งกิ่งเนี่ยมันสิแนมฮู้เลยว่าตัวใดใหญ่ตัวใดน้อยนะครับ ตัวนี้เพิ่นเอาไว้ตั้งห้า หก เจ็ด ขั้นต่ำสาม สองก็มีเนาะครับ นี่ตัวนี้เจ็ด นี่ครับ ตัวนี้เจ็ดต้น ตัวนี้หกครับ หก นี่ตัวนี้เจ็ดครับ อันนี้ครับ ก็คลิปนี้บ่มีหยังหลายครับ พามาเว้าถึงเรื่องหว่านข้าวเนาะครับ ก็สำหรับผม ผมสิหว่านช่วงนี้เนาะครับ สำหรับนาโนนเนาะครับ นาบ่มีน้ำง่าย ผมสิหว่านช่วงปลายเดือนมิถุนาทุกปีนะครับ ก็สิประมาณนี้ล่ะครับ นั่นนาข้างๆ เห็นบ่ครับ นาน่ะเพิ่นก็หว่านตั้งแต่พฤษภาพุ้นครับ เพิ่นหว่านมาตั้งแต่ต้นเดือน ปลายเดือนพฤษภาครับ เพิ่นหว่าน กล้องก็สิสั่นๆ แหน่จักหน่อยเด้อครับ เพราะว่าบ่ได้ใส่กันสั่น นี่ครับ บ่ได้ใส่กันสั่นมันก็เลย นี่ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ มันหญ้าขึ้นแล้ว <laughs> ก็สาเหตุที่ผมบ่หว่านเร็วก็คือจั่งซี้ล่ะครับ คือหญ้าขึ้นแล้ว เห็นบ่ครับนะ ข้าวสูงยังบ่ทันถึง 15 เซนครับ แต่ว่าหญ้าขึ้นมาแข่งกันกับข้าวเลยครับ หมดทั่วเลยครับ นี่ขึ้นทั่วเลย ก็หมดทั่วนาครับ นี่ครับ ต้นนี้นาป้า นาป้านาลุงติดกันลงไปพู้นข้างล่างพู้นครับก็ หว่านหมดซุคนละเหลือนาผมนี่ครับซื่อนี่ <laughs> นี่ครับคันนามันสิซื่อแถวยูคานี่ยาวไปพู้นเลยครับประมาณ200เมตรพู้นละ อันนี้ครับก็ คลิปนี้บ่มีหยังหลายครับพามาย่างเลาะเล่นแล้วเว้าถึงเรื่องหว่านข้าวเนาะครับ โอเคครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้นำเด้อครับ ช่องเกษตรพอเพียงก็ถ่ายแบบโดนๆถ่ายเทื่อหนึ่งจั่งซี้ล่ะครับก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้นำครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ